รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับหวงหนิงและพี่เป็นหนึ่งพร้อมสาระธรรมหลากหลายในเช้าวันหยุดสบายๆแบบนี้เช่นเคย ในรายการพุทธปัญญาภิรมย์ค่ะ
และในวันนี้ค่ะพระครูสังฆรักษ์ศักดาสุนทโรวัดธรรมาภิมุขจังหวัดตราดยังคงมีสารธรรมมาฝากเพื่อให้คุณผู้ชมได้รับชมกันต่อไปติดตามพร้อมๆกันเลยนะคะในช่วงนี้ ช่วงธรรมาภิรมย์
พระอาจารย์อยู่ชนบทนะนะบ้านอยู่ชนบท ก็คุยแซวกับคนชาวบ้านชาวสวนเป็นไงแผ่นจังหวัดตราดแผ่นดินไหวไหมโอ้ยบ้านเราแผ่นดินไหว ถ้าแผ่นดินไม่ไหวเนี่ยมันปลูกทุเรียนไม่ขึ้นหรอก อ่าบ้านเราแผ่นดินไหวแผ่นดินไหวคือแผ่นดินมันดีอุดมสมบูรณ์ดี นะ ปลูกทุเรียนกัน ตอนนี้เพื่อนๆพระอาจารย์ที่ปลูกทุเรียนนะ บางคนเขาก็มีสวนทุเรียนอยู่ โอ้มีทุเรียนอยู่เป็นหลายพันต้น แล้วก็มีทั้งอะไรอะหมอนทอง มีทั้งกระดุมชะนีมูซันคิงหนามดำถ้าหากว่าหมอนทองตัดหน้าสวนเนี่ยกิโลละสองร้อย มูซันคิงกับหนามหนามดำเนี่ยราคาจะอยู่ประมาณหกร้อยถึงเจ็ดร้อย ซึ่งมันแพงไปกว่า สามถึงสี่ เท่าตัว วันนั้นเห็นเขาตัดขึ้นรถปิกอัพคันหนึ่งนะรถมารับซื้อตัดปิกอัพคันหนึ่งเห็นเขาจ่ายเงินกันโอนทางแอปนะ ล้านสองแสนบาท ปิกอัพคันหนึ่งอะล้านสองแสน นั่นคือตัดไม่กี่ต้นนะแล้วเขามีอีกเยอะแยะเลยปีหนึ่งก็ได้เป็นสิบสิบล้านเกือบยี่สิบล้านอย่างเงี้ย ซึ่ง เหล่านี้ถามว่ามันมั่นคงไหมโยมในราคาทุเรียน อ่าซึ่งตอนนี้ก็มีนายทุนใหญ่ๆที่ไปกว้านซื้อที่แล้วก็ปลูกทุเรียนแบบแปลงใหญ่ๆยักษ์ๆเนี่ยอีกเยอะมาก เราเชื่อว่าเขาเขาปลูกเองเขากินเองเขาซื้อขายเอง ของเราไม่แน่หรอกเราอาจจะกลายเป็นลูกเมียน้อยก็ได้ที่ราคามันอาจจะไม่ได้ดังใจ พระอาจารย์ก็เลยบอกคนจังหวัดตราดไว้ว่าเราพยายามรวมกลุ่มกันไว้นะจับกลุ่มกันไว้แล้วขายในรูปของสหกรณ์ขายในรูปของกลุ่ม ถ้าหากว่าเราไม่อยู่รวมกลุ่มกันไว้นะ พ่อค้าคนเล็กคนน้อยสวนเล็กสวนน้อยเนี่ยอยู่ไม่ได้เขาจะมาไล่บี้ทีละคนทีละคนแต่ถ้าเราจับเป็นองค์กร คุณจะซื้อหรือไม่ซื้อเราต่อรองราคาได้ด้วยองค์กรใหญ่ๆนะ งั้นรูปแบบนี้ก็คือรูปแบบธรรมะนั่นแหละ งั้นเรามาจับกลุ่มก้อนให้มีญาติธรรมกันไว้เยอะๆนะพอมีปัญหาชีวิตอะไรขึ้นมา อย่างน้อยเราก็ยัง รู้สึกได้ว่าเราไม่ได้เป็นทุกข์คนเดียว เรามีเพื่อนร่วมทุกข์สี่อย่างคือ เพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย เราเป็นเพื่อนร่วมทุกข์กันสี่อย่าง นะทุกคนเกิดมาหมดเห็นไหมเป็นเพื่อนร่วมเกิด นะนี่วันนี้ถ้าโยมไม่ได้มาที่นี่นะโยมอยู่บ้านโยมก็นั่งแก่อยู่คนเดียว เห็นไหมพอส่องกระจกปั๊บตายนี่ทำไมกูอยู่บ้านแก่คนเดียววะเนี่ย พอเรามานั่งตรงนี้ปั๊บมองข้างๆ เราก็กระซิบกับคนข้างๆเนี่ยอีกคนแก่กว่ากูอีก เนี่ยอย่างน้อยๆก็มีเพื่อนร่วมแก่ อพอเราจับเป็นองค์กรปุ๊บ มันมีสถิติของผู้คนที่มีความแก่เหมือนเรามีความเกิดเหมือนเราและนั่งอยู่ข้างๆเนี่ยที่มองมองดูว่าแข็งแรงเนี่ยก็ไม่แน่อาจจะมีมะเร็งซ่อนอยู่แต่มันยังไม่แสดงฤทธิ์ของมัน เนี่ยเมื่อกี้พระอาจารย์เดินมาเนี่ยพอเดินมารู้สึกมันมันมันงนเงนงนเงนโยกเยกโยกเยกใจแอบไปคิดว่าเฮ้ยแผ่นดินไหวหรือเปล่าเนี่ย เออไอ้วันที่แผ่นดินไหวครั้งแรกนะรู้สึกเหมือนเหมือนเราจะเป็นลมหรือความดันต่ำ แต่พระอาจารย์เนี่ยเป็นบ่อยก็คือความดันต่ำ ความดันมันจะต่ำกว่าร้อย พอไปเช็คดูปั๊บความดันต่ำเนี่ยเป็นบ่อยมาก หมอเขาเลยแนะนำก็บอกหลวงพี่อย่างเงี้ยต้อง เบียร์สองกระป๋องเขาว่างั้น <laughs> บอกนะมึงก็แนะนำพระพระดีเหลือเกินนะ <laughs> ความดันต่ำก็บอกมันต้องกระดกเบียร์หลวงพี่ <laughs> บอกไม่ใช่แป้งข้าวหมากก็ได้มั้ง แต่ความดันต่ำมาเป็นบ่อยพอนั่งนานๆลุกขึ้นยืนปุ๊บนี่ต้องไปพิงต้นเสาไว้ก่อนแล้วหน้ามันมืดมันมองอะไรไม่ออก เมื่อกี้เดินมาก็ยังเป็น นิดหนึ่ง นะ อ่านั่งอยู่ตรงนี้ เห็นดีๆก็อาจจะมีโรคภัยอยู่ในตัว นะเราก็เป็นเพื่อนเจ็บ และเดี๋ยวสักพักหนึ่งไม่นานนัก ไม่เกินอีกหกสิบปีข้างหน้าทุกคนก็ตาย อีกหกสิบปีเนาะ ไหวไหม เดี๋ยวผมบอก สิบปีก็ไม่ไหวแล้ว แย่แล้วคางสั่นแล้วทุกวันนี้ อ่านะ เราก็เป็นเพื่อนกันสี่อย่างเกิดแก่เจ็บตายจับเป็นองค์กรเข้าไว้ นะเหมือนกลุ่มก้อนของสหกรณ์อันนี้คือสหกรณ์ สหกรณ์ชีวิต เราจะได้รู้สึกว่าเราไม่ได้โดดเดี่ยว อาโยมจำได้ไหมผู้หญิงคนหนึ่งที่อุ้มลูกแล้วไปพบพระพุทธเจ้าลูกเขาตายแล้ว แต่เขาไม่ยอมรับว่าลูกตายไม่ยอมรับ และไปขอใครให้ช่วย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 ไม่มีใครช่วยเขาบอกก็ลูกคุณตายแล้วจะช่วยยังไง มีคนแนะนำว่าไปพบพระพุทธเจ้าสิ ท่านน่ะเก่งสามารถชุบชีวิตคนได้ มันเป็นอุบายให้ไปพบพระพุทธเจ้าเพื่อฟังธรรม อ่าผู้หญิงคนนี้ชื่ออะไรจำได้ไหม ชื่อนาง กีสาโคตมีโอ้โหเก่งมากเลยนะ โยมป้าเก่งมาก กีสาโคตมีอุ้มลูกไปลูกตายแล้ว แต่พอไปถึงเนี่ยพระพุทธเจ้าแสดงธรรมเป็นเลิศที่สุดในจักรวาลนี้ไม่มีใครเกินพระพุทธเจ้า แต่พระพุทธเจ้าประเมินหน้างานแล้ว ประเมินว่าผู้หญิงคนนี้ ต่อให้เราสอนดีขนาดไหนเขาก็จะไม่มีทางเชื่อ เพราะเขาปักใจไว้แล้วว่าลูกฉันและลูกฉันต้องอยู่กับฉัน เห็นไหมพุทธเจ้ารู้เลยว่าปากของพระองค์ปากเดียวเนี่ยไม่สามารถที่จะสอนเขาได้ พุทธเจ้าก็ต้องมีแผนสองงั้นมันต้องปากเนี่ยมากขึ้น ต้องมีคนบอกเขาให้ได้ว่าลูกเขาตายแล้วมันต้องเป็นปริมาณปากที่มากปาก ผู้หญิงคนนี้จึงจะเชื่อ ใช้เชิงสถิติ นะใช้เชิงปริมาณพุทธเจ้าก็เลยออกอุบายว่าเดี๋ยวจะทำยาให้แล้วจะทำให้ลูกฟื้น นะเดี๋ยวจะทำยาให้แล้วเดี๋ยวจะฟื้นไม่ได้บอกว่าลูกฟื้นเดี๋ยวจะทำยาให้แล้วเดี๋ยวจะฟื้น แต่เธอต้องไปเอา เม็ดพันธุ์ผักกาดจากบ้านของคนที่ไม่มีคนตายเลยอ่ะเอามาให้เราเอาบ้านละนิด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 มาแล้วเดี๋ยวเราจะทำยาให้ มีความหวังก็เดินไปบ้านไหนบ้านไหนบ้านไหนทุกบ้านก็ยินดีจะให้เม็ดผักกาดแต่พอถามว่าเออแล้วเม็ดผักกาดบ้านเนี้ยเคยบ้านนี้เคยมีคนตายบ้างไหม เอ้าทำไมพูดแบบนี้ล่ะน้องหญิงทุกบ้านก็มีคนตายทั้งนั้นแหละบ้านเรานี่ก็ปู่ตายย่าตาย ตาตาย นะยายตาย นะเราก็เพิ่งสามีตายไป เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้งั้นบ้านที่มีคนตายแล้วไม่ได้ไม่ได้ก็ไปบ้านต่อไปเรื่อยๆเป็นร้อยร้อยบ้านทุกบ้านยินดีให้แต่ทุกบ้านก็ตอบว่า ไม่มีหรอกบ้านไหนที่ไม่มีคนตายบ้านเรามีคนตาย คนที่มีปัญญาอยู่แล้วเนี่ยข้อมูลมันมากพอเห็นไหม พระพุทธเจ้ารู้ดีปากเดียวช่วยไม่ได้งั้นต้องหลายปาก ก็เลยทำให้นางได้กลับมาหาพระพุทธเจ้าไม่ได้อุ้มลูกมาแล้ว นะแล้วก็ พระองค์ก็บอกว่า เราปรุงยาสำเร็จแล้วเห็นไหมเธอได้ฟื้นแล้วลูกเธอไม่ได้ฟื้นแต่จิตของเธอฟื้นจาก ความยึดมั่นถือมั่นแล้ว ตรงเนี้ยนะ ก็ทำให้เราได้ข้อคิดว่า งานศพทุกงานถ้าคนเขาถามว่าทำไมต้องจัดงานศพหลายวัน ทำไมไม่ตายเช้าเผาบ่ายหรืออะไรยังไงพระอาจารย์ว่าตั้งศพไว้สักสามวันก็ดีนะอย่างน้อยๆเจ้าภาพถ้าไม่ได้ตั้งศพเจ้าภาพก็จะเสียใจทำไมพ่อตายทำไมพ่อต้องมาตายตอนนี้อายุพ่อน้อยจังเลยแค่ห้าสิบปลายๆ ทำไมพ่อตายเสียแล้ว พอเจ้าภาพได้รับแขกคนที่มาในงานเราเจ้าภาพจะเริ่มมีข้อมูลเชิงสถิติแล้วว่าเออคนที่มางานเราคนเนี้ยพ่อเขาก็เคยตายไปแล้วนะนี่ลูกเขาก็ตายไปแล้วนะพี่เขาตายนะเราเคยไปงานศพพี่เขาพ่อเขาแม่เขาน้องเขาทุกคนที่มาในงานล้วนแต่เราเคยไปเยี่ยมศพเขาแล้วทั้งนั้น อย่างน้อยล่ะที่เจ้าภาพจะมาคิดอย่างเดียวว่าทำไมพ่อเราต้องตาย เอ้าก็ไอคนที่มาเนี่ยพันคนเนี่ยก็ล้วนแต่เคยมีคนตายแล้วทั้งนั้น อย่างน้อยๆก็ทำให้เจ้าภาพบรรเทาทุกข์ว่าพ่อเราไม่ได้ตายคนเดียวพ่อเขาก็ตาย งั้นเราจะไม่หวั่นไหวอะไรจะมาเขย่าโลกอีกสักกี่ครั้งเตรียมใจไว้ได้เลยว่า นะเราจะ ต้อง อยู่ให้ได้และจะต้องอาศัยวิกฤตให้เป็นโอกาส เราจะต้องหาโอกาสจากทุกอย่างให้ได้ ตอนที่ศพเด็ก ที่รถบัสไฟไหม้แล้วเด็กเสียชีวิตยี่สิบสามศพอะนะพระอาจารย์ก็ไปเทศที่งานศพเขา โหยนั่งอยู่นี่นะข้างหลังพระอาจารย์เนี่ย ศพเด็ก คือแถวยาวเหยียดเลยแล้วนั่งอยู่ข้างหน้าเนี่ยคือญาติทั้งนั้นเลยไม่ใช่แขกเป็นญาติล้วนๆเต็มไปหมด นะก็บอกกับเขาว่าโยม นะอย่าอย่าจินตนาการไปเยอะนะว่าลูกเนี่ยร้อนแสนร้อนทรมานแล้วลูกฉันก็ตายไปเพราะความร้อน ทุกคนพยักหน้าหมดเลยใช่กำลังเป็นทุกข์เพราะภาพที่มันหลอนในความรู้สึกว่าลูกทรมานเพราะความร้อนบอกโยมแค่โยมทอดไข่ในครัวเนี่ยควันเล็กๆน้อยๆโยมยังจามยังไอยังสำลักควันวันนั้นลองดูบนรถบัสคันนั้นสิควันดำปีท่วมรถเต็มไปหมดเพราะมันไหม้เบาะไหม้ฟองน้ำที่อยู่บนเบาะรถนะนะ โยมเชื่อว่าลูกของโยมจะมีโอกาสได้ร้อนบ้างไหม พระอาจารย์เชื่อว่าน้องๆทุกคน ต้องสำลักควันจนสลบไป และเมื่อสลบปุ๊บไฟก็เผาร่างเขาลูกโยมไม่ได้ร้อนหรอกต้องคิดแบบนี้ไม่งั้นจะเป็นทุกข์เพราะภาพที่ลูกกำลังถูกไฟไหม้ ลูกโยมไม่ได้ร้อนเลยลูกโยมแค่สำลักควันแล้วน้องก็หลับไป เข้าใจเนาะ ถ้าเราคิดแบบเนี้ย มันก็จะเขย่าประสาทเราไม่ได้สักเท่าไหร่ แล้วลูกฉันแล้วเจ้าคะเป็นครูสามคนภาพที่กู้ภัยเขาถ่ายส่งมาลูกจับมือกันไม่รู้ว่าลูกฉันนะแต่ว่าดำเป็นเหมือนยางรถยนต์แต่เห็นเป็นโครงกระดูกขาวๆที่จับมือกันสามมืออ่ะสี่เป็นเป็นวงกลมแล้วตรงกลางเป็นก้อนๆเหมือนยางรถยนต์อีกประมาณสิบก้อนแสดงว่าลูกฉันเนี่ยโอบเด็กไว้ ลูกฉันเป็นครูพละเก่งนะ โยมคิดว่าลูกโยมวิ่งออกจากรถได้ไหมวันนั้น ได้เจ้าค่ะฉันเชื่อว่าเขาวิ่งได้ แต่พระอาจารย์เชื่อว่าเขาเลือกที่จะไม่วิ่งมากกว่า นาทีนั้นมันมีอะไรบ้างล่ะ ที่เด็กกำลังร้องและครูจะช่วยได้ เขาก็ไม่ได้พร้อมตรอมเขาก็ไม่ได้พร้อมที่จะตายหรอกแต่นาทีนั้นมันทำอะไรได้บ้าง มากเท่ากับการกอดเด็กๆไว้ นะ ก็เลยบอกว่าให้นึกถึงภาพที่เขาทำหน้าที่ครั้งสุดท้ายด้วยความภูมิใจดีกว่าว่าเขาได้เป็นครูสมศักดิ์ศรีของความเป็นครู เนาะงั้นเราคิดให้ดีแบบนี้โยมอะไรมันจะมาไม่ดีกี่รอบเราจะคิดให้ดีคิดให้ดีคิดให้ดี เนี่ยโยมแม่บอกโยมแม่ก็บอกพระ ปีที่แล้วเนี่ยพระนั่งเครื่องบินประมาณ หกเจ็ดสิบ ไฟบินเลยนะ ปีหนึ่งนั่งเครื่องบินเจ็ดสิบเที่ยวนี่มันเยอะไปแล้วพระตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยมันตกหลายลำแล้วนะพระ พระอย่านั่งเครื่องบินบ่อยได้ไหมพักเนี้ยนั่งรถมั่ง ก็เจ้าภาพที่เขานิมนต์มาเทศกรุงเทพเราอยู่ตราดห่างมาสามร้อยโลเนี่ยเจ้าภาพเขาก็จองตั๋วให้เราเสร็จนี้เราก็เอ้าก็ ก็ต้องนั่งเครื่องตามที่เขาให้มานะ ก็เลยบอกโยมคิดอย่างนี้ ถ้าพระนั่งรถรถชนกันปึ้งและพระตาย โยมจะได้ประกันจากรถประมาณศพละสองแสน แต่ถ้าเครื่องบินตกโยมได้สองล้าน ก่อนขึ้นเครื่องพระอาจารย์ก็โทรไปแซวโยมแม่ละโยมเครื่องจะขึ้นแล้วนะเตรียมรับสองล้านนะ พอเครื่องลงเรียบร้อยปุ๊บล้อแตะพื้นโทรไปแซวโยมขอแสดงความเสียใจด้วย งวดนี้พลาดลุ้นงวดต่อไป อย่างน้อยเราก็ก็พยายามให้เขาคิดดี นะ เราจะต้องไม่สั่นสะเทือนกับอะไรก็ตามทีที่มันจะ โยกคลอนความรู้สึกโยกคลอนความศรัทธาตอนนี้ความศรัทธาเกี่ยวกับองค์กรพระสงฆ์เดี๋ยวก็มีข่าวพระไม่ดีไม่ดีออกมาทุกวันทุกวัน นะซึ่งโยมอย่า อย่าสั่นคลอนนะถ้าคนบอกว่าโอ้ยพระไม่ดีก็มีแค่ออกสื่อเท่านั้นแหละ บอกได้เลยโยม <laughs> ยังมีอยู่อีก ที่ยังไม่ได้ออกสื่อยังจับไม่ได้อีกยังมีให้เรามั่นใจเลยว่า มันมันก็มีเหมือนนักเรียนในห้องเรียนน่ะเด็กเกเรเด็กดีมันก็ปนๆกันอยู่ในห้อง งั้นเราตั้งมั่นในความศรัทธาไว้ โยมทำบุญกับพระก็ไม่ต้องไปนั่งคิดว่าพระรูปนั้นจะดีหรือไม่ดีเบื้องหลังท่านจะแอบฉันข้าวเย็นไหมท่านจะมีสีกาไปเก็บไว้ในกุฏิไหมเราไม่มีทางรู้ได้เด็ดขาดจะไปรู้ก็ต่อเมื่อ นักข่าวจับได้แล้วตำรวจจับได้แล้ว เราไม่มีทางรู้แต่ให้โยมมั่นใจว่าทานที่โยมบริจาคไป อย่าว่าแต่คนอย่าว่าแต่พระ แม้นพระพุทธเจ้ายังตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย หากบุคคลนำภาชนะ ที่มีเศษอาหารติดอยู่ในจานล้างจานและเกลี่ยลงไปที่ล่องน้ำด้วยความเจตนาไว้ว่า มีสัตว์อะไรมีจุลินทรีย์มีแบคทีเรียมีตัวอะไรที่กินเศษอาหารได้ก็มากินซะนะ เราขอยกให้ล้างจานไปแล้วคิดแบบนี้ ยังมีอานิสงส์แห่งการให้ทาน เป็นประมาณที่มาก นี่เห็นไหมนี่ขนาดล้างจานยังได้บุญจากการให้ทานแล้วนี่เราทำบุญกับคนที่ห่มผ้าเหลืองซึ่งเราไม่รู้หรอกพระจริงหรือพระปลอม เราก็ทำไปเถอะแต่เราก็คัดกรองหน่อยดูดูเท่าที่พอเราดูได้ อย่าถึงขนาดกับแหมไปยืนอยู่ป้ายรถเมล์คีบบุหรี่ใส่แว่นตาเลแบนฟังเซาเบายืนกระดิกขากระดิกกระดิกโทรศัพท์คุย อย่างนี้มันก็ดูไม่งามใช่ไหม เราก็เลือกดูเท่าที่เราพอ สำรวจโดยกายได้ว่าท่าน อยู่ในอิริยาบถที่งดงามแล้วเราก็ทำบุญไปแล้วมารู้ที่หลังว่าเป็นพระไม่ดีก็อย่าไปเศร้าหมอง ให้เป็นคิดคิดเสียว่า มนุษย์ก็มีกิเลสแบบนี้แหละเป็นธรรมดา นะ วันนี้ก็อยากให้ทุกคนได้ฝากผีฝากไข้กันไว้ ตึกสตงถล่มมา เจ้าหน้าที่ไปช่วยกันค้นหาศพ เจอเศษซากเล็กๆน้อยๆก็พยายามคืนญาติเขา เขาคงฝากผีกันไว้ ถ้าฉันเป็นผีเมื่อไรช่วยมาหาศพฉันที ไม่งั้นกู้ภัยคงไม่ยอมเสียสละเวลาไปหามรุ่งหามค่ำเป็นเดือนๆค้นหา อะไรสักชิ้นของคุณเราจะเจอและส่งคืนญาติให้ได้ เขาคงฝากผีกันไว้ เนาะ งั้นเราก็ฝากผีกันไว้เรา นะถ้าฉันตายก็ช่วยทำศพฉันทีหนึ่งนะอุทิศส่วนกุศลทำบุญให้ฉันบ้างนะ ฝากไข้กันไว้ ถ้าฉันเป็นไข้ป่วยเมื่อไรก็ช่วยรักษาฉันด้วยอย่าปล่อยให้ฉันต้องนอนจมกองอุจจาระปัสสาวะช่วยดูแลฉันบ้างในวันที่ฉันดูแลตัวเองไม่ได้ นะฝากผีฝากไข้เป็นเรื่องสำคัญ เพราะเราทุกคนก็ไม่รู้ว่าวิบากกรรมมันจะยังไงเส้นเลือดบนสมองมันเยอะแยะมันจะแตกจะตีบวันไหนก็ไม่รู้ คนออกกำลังกายมากๆอย่างโยมพงษ์พัฒน์วชิรบรรจงโยมพงษ์พัฒน์ก็ยังเป็นเส้นเลือดสมองตีบ นะมันก็ไม่แน่ว่าคนออกกำลังกายจะไม่ป่วย แต่คนบางคนก็ ไม่เห็นจะรักษาสุขภาพดีแต่ร่างกายก็แข็งแรงจนอายุ แปดเก้าสิบ ก็มี อ่างั้นมันก็ไม่ได้แน่นอนเนาะ เราพยายามตั้งใจไว้ นะให้ชีวิตของเราอยู่บนเส้นทางของบุญให้ได้ตลอดเวลา นะแล้วก็หมั่นทำความดีไว้ให้เยอะๆเดี๋ยวสักวันบุญจะกลับมาช่วยเรา ลองฟังเรื่องนี้ก่อนที่จะจบ ผู้หญิงคนหนึ่งทำงานอยู่ในโรงงาน โรงงานนี้มีพนักงานประมาณสี่ร้อยคน ห้าโมงตรงเป้ง มีเสียงออดดังทุกคนต้อง เช็คเอาท์ออกจากโรงงานจนหมดไม่เหลือใคร แต่ผู้หญิงคนนี้เข้าไปเช็คสต็อกของในห้องเย็น ซึ่งห้องเย็นนี้ มันติดลบถึงประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ องศา เธอเข้าไปเช็คของในสต็อก และเมื่อเข้าไปในห้องปรากฏว่าประตูที่กำลังแง้มมาปิดปิดปิดแกรกล็อกห้าโมงเย็นปุ๊บมันถูกล็อกโดยอิเล็กทรอนิกส์จากข้างนอกเธอออกไม่ได้แน่นอนและจะไม่มีใครรู้ว่าเธออยู่ในห้องนี้แน่นอนและออดดังปุ๊บทุกคนเดินออกจากโรงงานจนหมดไม่เหลือใคร ผู้หญิงคนนี้ก็นั่งร้องไห้อยู่ในห้องเย็นเราต้องตายแน่เพราะตอนนี้หนาวสุดขั้ว เธอก็สวดมนต์ภาวนา ปรากฏว่าไม่ถึงสิบนาที มีเสียงแครกที่ประตูประตูถูกเปิดจากด้านนอกเปิดประตูเข้ามาปรากฏว่ายามที่หน้าประตูมาถึงบอกคุณผู้หญิงครับเชิญครับเชิญครับผมมาช่วยแล้วครับ ออกมาผู้หญิงก็หนาวสั่น ลุงยามทำไมลุงยามมาช่วยหนูได้แล้วลุงยามรู้ได้ยังไงว่าหนูอยู่ในนี้ โรงงานเรามีพนักงานสี่ร้อยคนทุกคนที่เดินผ่านผมทุกเช้าตอนเข้าและตอนเย็น ทุกคนมองผมด้วยสายตาเหยียดหยามว่า แกมันยาม ไม่มีใครเคารพผมเลยทุกคนมองผมด้วยเหยียดหยามทั้งนั้น มีแต่คุณคนเดียวที่ตอนเช้ามาสวัสดีจ้าลุงสบายดีไหมคะตอนเย็นก็หนูกลับบ้านก่อนนะลุงนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะลุง มีหนูคนเดียวที่ทักลุงทุกวันตอนขาเข้าและขาออกวันละสองครั้ง แต่วันนี้ หนูทักลุงเพียงแค่รอบเดียวตอนขาเข้า ตอนนี้ห้าโมงสิบห้าแล้วหนูยังไม่ได้สวัสดีลุงขาออกลุงเอะใจว่า เมื่อเช้าเข้าไปแต่ทำไมหนูไม่ออกมา ลุงก็เลยมาแล้วก็เอะใจได้ยินเสียงหนูอยู่ข้างในก็เปิดประตูมาช่วย โยมทำดีไว้เดี๋ยวสักวันหนึ่งบุญมันจะกลับมาช่วยเรา ไม่มีปาฏิหาริย์ทุกอย่างล้วนเป็นเหตุเป็นผลในการช่วยเหลือกัน
หวังว่าทุกท่านจะนำหลักธรรมที่ได้ไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์กันอย่างเหมาะสมนะคะ และช่วงหน้ายังมีสาระน่าสดับที่พี่เป็นหนึ่งนำมาฝาก ไปติดตามกันเลยดีกว่าค่ะ
ช่วงธรรมาภิวัฒน์ วันนี้เป็นหนึ่งมีพุทธศาสนาสุภาษิตจากท่านเจ้าอาวาสวัดปากไม้รายจังหวัดนครปฐมมาฝากให้ทุกท่านได้สดับไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ
อุทธาตาวินทเตทนัง คนขยันย่อมหาทรัพย์ได้ อันนี้เป็นพุทธภาษิต บอกว่าคนขยันจะหาทรัพย์ได้จะรวยประมาณนี้แหละ แต่ว่า ต้องคิดให้ดีๆว่ารวยในที่นี้หมายถึงอะไร อาจจะหมายถึงเศรษฐกิจพอเพียงอย่างพระพุทธพระเจ้าแผ่นดินรัชกาลที่เก้าท่านให้ทฤษฎีไว้ รวยแปลว่าแปลว่าอะไร แปลว่ามีเหลือกินเหลือใช้ อย่างนี้ได้ไหม ก็ได้เหมือนกัน ทรัพย์ทั้งหลายมีอะไรบ้าง คิดตรงนั้นนะ เอาละมาดู วิธีวิธีคิดวิธีคิดว่าเรารวยอย่างไร ครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งนะ มีโยมมาถามว่าทำไงจะมีกินมีใช้มีเงินมีทองคิดให้มีเงินมีทองก่อนแล้วเราจะได้ทำกัน อะไรบ้างที่เป็นเงินเป็นทอง วันนั้นเห็น ยอดไม้ที่เขาขายนึกในภาพนะ ยอดไม้ที่เขาขายเป็นกำกำเป็นกับข้าว เขาบอกยอดไม้ที่เขาขายได้อย่างน้อยๆก็ยอดละบาทแล้วอะ พอยอดละบาทแล้วเป็นไงอะ ถ้าเรา ทำขายใช่ไหม ได้ยอดละบาทก็จะได้เงินแล้ว มาคิดดู บังเอิญมีโยมเอายอดผักหวานมาให้ดู เอามาทำอาหารนั่นแหละก็บอกว่าเนี่ยยอดละบาท เขาบอกว่าจริงเหรออาจารย์ ก็จริงยอดละบาทจริงพอ เราก็พาไปดูไปดู คนที่ทำผักหวานขายอะว่ากำแค่เนี้ยลองกำดูสิ กำเท่าไหร่ยี่สิบบาทเอางั้นนับยอดดิ ได้กี่ยอดยี่สิบยอดยี่สิบเอ็ดยอดโอ้โหนี่ยอดละบาทจริงๆด้วย ที่เราไปซื้อเนี่ยนะ ยี่สิบบาทก็คือเท่านี้กำ กำเท่านี้เองแล้วก็ประมาณหนึ่งยอดหนึ่งบาทอาจจะแถมหนึ่งยอดมันยี่สิบเอ็ดยอดนี่ แล้วลองคิดดูว่าถ้าเราปลูกต้นหนึ่ง ปลูกต้นหนึ่งพอมันโตขึ้นมามันขึ้นสักสามข้อสี่ข้อแล้วเด็ดยอด มันจะออกสองยอด พอเด็ดตอนที่มันออกมาสองยอดก็จะเหลือเท่าไหร่ได้สี่ยอด จากสี่ยอดเด็ดไปอีกไปแปดยอดเด็ดแปดยอดไปออกสิบหกยอด เด็ดสิบหกยอดไปได้สามสิบสองยอด แล้วเด็ดไปขายสิบหกยอดหรือสามสิบสองยอดมันได้สามสิบสองบาทใช่ไหมต้นหนึ่งเนี่ย หนึ่งไร่เราปลูกสักกี่ต้นดี หนึ่งไร่ปลูกห่างห้าสิบเซน ห้าสิบเซนได้เท่าไหร่อ่ะ ไร่หนึ่งมีสี่สิบเมตรใช่ไหมกว้างยาว ก็ถ้าหากอย่างนั้นก็ได้แปดสิบต้น แปดสิบคูณแปดสิบได้เท่าไหร่ แปดพันสี่ร้อย แปดพันสี่ร้อยถ้าปลูกได้อย่างนั้นจริงๆวันหนึ่งเก็บขายวันละ แปดพันสี่ร้อย ไม่รวยได้ไงอ่ะ ลองขยันรดน้ำแล้วเก็บไปขายแค่นั้นก็จะได้แล้ว ผักตำลึงผักอะไรก็คล้ายๆกัน ถ้าคิดอย่างเนี้ย เราไม่ต้องไปทำงานในบริษัทห้างร้านเราก็เหมือนกับได้มีเงินอยู่ตั้งหลายพันบาทต่อวันแล้วเจริญพร
หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสาระต่างๆที่ทางรายการนำเสนอไปจะช่วยให้ทุกท่านมีความสุขในทุกวันของชีวิตนะคะ
แล้วกลับมาพบกับพี่เป็นหนึ่งและน้องโบนิ้งได้ใหม่ในเช้าวันเสาร์อาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนด้วยคำว่าขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ